จากสาม สุขศึกษาป ห้า หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป ห้า หน่วยที่สามครอบครัวและเพื่อน หนึ่ง ครอบครัวสุขสันต์สมาชิกควรมีลักษณะอย่างไร หนึ่ง ฉลาด หลักแหลม สอง ทำงานเก่ง สาม รักใคร่กัน สี่ บุคลิกดี ตอบข้อสามรักใคร่กัน สอง พ่อแม่ควรปฏิบัติอย่างไรต่อผู้ที่เป็นลูกจึงจะทำให้ลูกมีความสุข หนึ่ง ให้การศึกษา สอง ให้เงินทองไว้ใช้ สาม ให้การอบรมสั่งสอน สี่ ให้ความรักและความอบอุ่น ตอบข้อสี่ให้ความรักและความอบอุ่น สาม บุคคลในข้อใดที่ทำหน้าที่วางหลักฐานการดำรงชีวิตในสังคม หนึ่ง พี่ น้อง สอง พ่อ ยาย สาม ลุง หลาน สี่ ตา น้อง ตอบข้อสองพ่อ ยาย สี่ ข้อใดเป็นหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่ หนึ่ง ตั้งใจเรียนหนังสือ สอง ช่วยพ่อแม่หาเงิน สาม ชวนพ่อแม่ออกเที่ยว สี่ ใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วยการกินน้อย ตอบข้อหนึ่งตั้งใจเรียนหนังสือ ห้า ถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันจะเกิดผลเสียอย่างไร หนึ่ง ฐานะยากจนลง สอง เพื่อนบ้านรังเกียจ สาม ลูกขาดความอบอุ่น สี่ ลูกใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตอบข้อสามลูกขาดความอบอุ่น หก เมื่อสมาชิกในครอบครัวทะเลาะกันควรทำอย่างไร หนึ่ง ควรระงับอารมณ์โกรธ สอง อยู่ห่างกันสักพัก สาม พูดคุยกันด้วยเหตุผล สี่ ถูกทั้งสามข้อที่กล่าวมา ตอบข้อสี่ถูกทั้งสามข้อที่กล่าวมา เจ็ด การทำงานกลุ่มควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ทำตามความคิดของตนเอง สอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม สุขศึกษาป ห้า สอง สาม ทำตามผู้ที่เป็นหัวหน้าสั่ง สี่ ต่างคนต่างทำงาน ตอบข้อสองรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แปด การกระทำของใครอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อน หนึ่ง ฝนให้เพื่อนยืมยางลบ สอง ปอสอนการบ้านเพื่อน สาม ก็หยิบของเพื่อนมาใช้ สี่ จอยชวนเพื่อนเล่นกีฬา ตอบข้อสามก็หยิบของเพื่อนมาใช้ เก้า ข้อใดไม่ใช่คำถูกที่ควรพูดกับเพื่อน หนึ่ง ขอบใจนะที่ช่วยคิดคำตอบ สอง อะไรนะฉันไม่เข้าใจ สาม ทำไมฉันจะทำอย่างนี้ สี่ ว่าไงนะฉันฟังไม่ทัน ตอบข้อสามทำไมฉันจะทำอย่างนี้ สิบ ถ้านักเรียนเดินชนเพื่อนจนล้มลงนักเรียนควรทำอย่างไร หนึ่ง พยุงขึ้นมาแล้วขอโทษ สอง พยุงขึ้นมาแล้วเดินไป สาม ขอโทษแล้วเดินไป สี่ บอกครูว่าเพื่อนล้ม ตอบข้อหนึ่งพยุงขึ้นมาแล้วขอโทษ หน้าสามจากสาม สุข